ก็สวัสดีเพื่อนรักนักสล็อตทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมในค่าย pgslot นะครับผม เดี๋ยววันนี้จะเล่นเกมอ่ะคิเลนให้ดูนะ เอาทุนมานิดหน่อยนะ เกมนี้มีซื้อ free spin นะครับผม ใครชอบครับแนะนำเลยฮะเกมนี้ฮะคิเลน วันนี้ผมจะซื้อ bet หนักๆให้ดูนะ เอาทุนมานิดหน่อยนะ ไม่เคยซื้อ bet หนักเลยนะเกมนี้ ส่วนมากแค่ซื้อแค่พันสองพันนะผมลองวันนี้จะ ซื้อแค่เจ็ดพันห้าแบบเต็ม max ไปเลย วัดไปเลยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะครับไม่แนะนำให้น้องๆหนูๆทำตามนะอุ้ย นี่ฮะ สิบเต็มหน้าไปเมื่อกี้นี้ ยังคูณน้อยอยู่นะ คูณเยอะรู้เรื่องเลยนะเมื่อกี้นี้นี่ มาสิบเอ็ดที วัดเลยครับ เจ็ดพันห้าร้อย ครับ ได้อยู่สองร้อยนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเกลือหรือจะ ได้ฟรีเกมนะ กินเกลือไหมเอ้ยไม่นะ มาคูณห้าแล้วครับเหลือสิบครั้งครับคูณหกแล้วครับ เคไปดิ สวย ยังไง โอ้โห สองพันกับอีกแปดรอบที่เหลือยังไง ยังไงพ่อหนุ่มยังไงอ่ะฟรีสองมาก่อนมาเออแจ็คดอกนี้เต็มหน้ามา ฟรีสองรอบนะครับ เออ อ่ะสี่พันแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะได้ทุนคืนไหมนะครับ ผมขอทุนคืนก่อนนะ เออยังไงก็ได้เนี่ยมายังไงก็ได้มา เหลือเจ็ดรอบเนี่ยมา เจ็ดหรือเก้าวะ มาดิเออเก้ารอบมาดิคูณสิบสองอ่ะ รออะไรอ่ะ รออะไรอ่ะไปสิพ่อหนุ่ม เออ แปดรอบนะ คูณสิบสองแล้วนะครับ ขอแบบผักกาดเต็มหน้าสักรอบนึง ซื้อเจ็ดพันห้าเบ็ดละร้อยนะครับผม ลองดูนะครับ เอ้ยอย่างเงี้ยสิ พ่อหนุ่ม ยังไง เออได้อีกรอบหนึ่งก็ยังดี มา เฮ้ยไม่คำนวณให้เลยอ่ะ เออ เออมาหน่อยมาหน่อย แจ็คมาเออสวยผักกาดมา ผักกาดมา ผักกาด โอ้โห ผักกาดไปไหน โอ้โอ้ ตัวเดียว โอ้ขาดทุนนะครับผม แต่ขาดทุนไม่เท่าไหร่นะอ่าเดี๋ยวผมลองซื้ออีกรอบนึงนะลองดูนะ ลองซื้ออีกรอบนึงนะ เมื่อกี้ขาดทุนไม่เท่าไหร่นะครับลองดูนะ รอบนี้อะไรเก้ารอบคูณสองไป โอ้โห จะเกลือเกินไปแล้วนะ เฮ้ย แจ็คมาสวย โอ้โหเงียบอีกแล้ว เฮ้ยยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย สิบห้าบาท เออ <laughs> เหลืออีกสามรอบ ซื้อไปเจ็ดพันห้า จะรั่วนะครับ บอกเลยตอนนี้อุ้ยคิวสวย ยังคูณน้อยอยู่นะครับเสียดาย เอเอสวย โอ้โห วาย ยังไงตัวต่อเออถุงเงินมาดิสวย โอ้โหตอนแรกคิดว่าจะเกลือนะ โอ้ยรอบนี้ฮะ ทุนคืนคืนทุนนะผมคืนทุนนะ อ่าได้กำไรนิดหน่อยนะผม อ่ะเดี๋ยวซื้ออีก เดี๋ยวซื้ออีก ซื้ออีก เฮ้ยเบ็ดร้อยยี่ไม่มีนะว่ะลืมไป มา ซื้ออีกซื้ออีก กำลังแจกกำลังแจกดูทรงแล้วกำลังแจก เดี๋ยวหมดรอบนี้นะได้กำไรผมผมเปลี่ยนเกมนะครับผม ดูทรงแล้วน่าจะเริ่มเริ่มแดกแล้วนะ ดูทรงแล้วน่าจะเริ่มแดกนะครับ <laughs> เออถุงเงินมา สวยดิพ่อหนุ่ม โอ้โห คิวมาสวย จะจะ คูณหนักๆหน่อยครับขอคูณหนักๆหน่อย อย่ากินอย่างเดียวนะแจกมั่งนะฮะเออสิบมาดอกนี้ยังไงพันสี่โอ้โหคูณหก โอ้โหเก้าพันแล้วครับ เก้าพันแล้วครับ กำไรแล้วนะครับกำไรแล้วครับเหลืออีกสิบรอบครับยังไงก็ได้เลยครับตอนนี้ ยังไงก็ได้ครับ นี่นะบทจะแตกก็แตกนะครับผมบทจะตก ยังไง โอ้โห กิเลนนะกิเลน ใครอยากเล่นตามผมนะผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ในในคอมเมนต์นะครับผม อ่าคลิกลิงก์ได้เลยครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ เออวายมาสวยดอกนี้สองพันกว่าอุ้ยอุ้ยหมื่นแปดแล้ว คิวมาดิข้างหน้าโอ้ยสิบ สิบแทนนะ ยังไงก็ได้ครับนี่ฮะหมื่นเก้าครับผม โอ้โห ซื้อเจ็ดพันห้าสามตาติดนะ ได้ได้ตาที่สามนะได้กำไรตาที่สองที่สามนะครับผม นี่ฮะเหลืออีกคูณสิบสามไปแล้วเหลืออีกหกรอบครับยังไงก็ได้ครับตอนนี้ โอ้ แจ็คมาดิสวย ตัวน้อยนะ หมื่นเก้าครับผมอ่ะอีกทีนึงอีกห้าทีนะ ได้ free spin เมื่อกี้มาอีกทีนึงนะ คูณสิบห้าไปแล้วฮะ ขอตัวแพงๆตกสักหน่อยนะ อือ ตัวแพงไม่ตกให้เลยอ่ะ อ่ะ หมดแล้วครับตาสุดท้าย นี่ฮะหมื่นแตกนะครับผม อ่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับผม วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม อย่าลืมนะครับอ่าเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับถ้าใครอยากเล่น คลิกลิงก์มาได้เลยครับผม อ่าขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ